ไปติดตามความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมากันต่อในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทัน นายพีรพล พัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานวันอสม.แห่งชาติ เขตเทศบาลนครขอนแก่น เพื่อเป็นการระลึกถึง และเป็นเกียรติให้กับอาสาสมัครสาธารณสุข ที่อาสาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคม ในด้านสุขอนามัยและสาธารณสุข โดยในปีนี้ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลนครขอนแก่น ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม และการประชุมเชิงปฏิบัติการ รายงานผลการทำงานประจำเดือน พร้อมทั้งฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านสาธารณสุข และร่วมกิจกรรมด้านความสามัคคี รวมทั้งการแข่งขันกีฬาของอสม.แต่ละเขต ซึ่งภายในงานมีอสม.ในเขตเทศบาลเข้าร่วมงานกว่า 200 คนค่ะ